สวัสดีค่ะ Hallo zusammen, guten Morgen, good morning. วันนี้ทำอะไรคะ สมูทตี้ Mango นะคะทุกคน เรามีมะม่วงครึ่งลูกนะทุกคนค่ะใส่ไปเลยค่ะ Half the mango und milk. So ich mag Mango Shake นั่นเองนะคะทุกคน So let's go. So easy. So fertig. มาเช็ค แล้วก็ Have one. Have more. แล้วก็เช้านี้มีอะไรคะ กาแฟดำนะคะทุกคน เช้านี้ก็กาแฟดำนะคะทุกคน มะนาว มะนาวสัก โอ้โห หนึ่งลูก Schwarz Coffee, black coffee with lemon นะคะทุกคน โอเค Und อันนี้ก็คือ Banane und Mango, Banane Mango. Banana und Mango, Banana und Mango <laughs> und อ๋อ เอสมาน โยเกิร์ต โยเกิร์ตใส่ลงไปค่ะ โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้นะคะทุกคน ทานโยเกิร์ตดีต่อสุขภาพนะคะ So ทำไมกล้องดิฉันมองไม่เห็นล่ะคะ Mango, Banana, Yogurt und ein bisschen Lemon. So โอเค เสร็จแล้วค่ะ Let's try นะคะ Let's eat. มะม่วงสุกหวาน Very good. ไปก่อนค่ะ Bye.